โอ้ ดีทุกคนเพื่อนดูคือดีมาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว แมปเทเวอร์ อะไรอะไรเนอะ เป็นไรเนี่ย เกมนี้เราชีวิตรอดไม่ไม่ชีวิตรอดให้ค่าพวกเทเวอร์ โอ้ยมีของให้ฟรีระหว่างเกมค่ามันหมดก็ย้อนกลับมาเอาเอง เรื่องเราต้องฆ่าสัตว์ประหลาดตัวให้หมดเลย ชิ้นอะไรเนอะ หลังจากนั้นเราก็จะไปตีบอส ระหว่างคือบอสที่มันเก่งมากโอ้ไม่นะมันเข้าไปได้ไงฆ่าผมอะไรเนอะ เราต้องล่อนออกมาอะไรเนอะ มา มา ตีได้ไงวะ ตีแรงอยู่ทำไมมันทำอะไรไม่ได้อะไรเนอะ เอ๊ะอะ ตาย ไรเนอร์ไม่โชคเลย จิ้ม เฮ้ยโทษทีเนาะ โอ้โหเกือบตาย ได้ซื้อตัวแล้วอะไรได้เนอะ เสียดำดำ ดูรู้ว่ามันคือจุดด่างดำว่ะ มันเป็นอะไรปะ โอ้โหไม่เป็นไม่หาแล้ว โดนตบทีร่วงเลย ปึ๊บ วุ๊บสปาไว้เออ มา เอาเลย โอ้โหไม่ทำไมประตูมันเป็นงี้มาใส่เดี๋ยวก็ได้ มาเด้โอ้มาเดี๋ยวก็ตายเลย โอกาสขนาดนั้นเลยเหรอวะ ปึ๊บ อืม ยิงมัน คือมันโง่มันโง่มันโง่ ปึ๊บโอ้โหมันตีไกลมาก ยังไม่ถึงไหนก็ตีกันเยอะนะ เยี่ยม เอ้า นี่ธนูหอกแบบนี้ เฮ้ยอะไร อะไร ตัวตีเหรอ ใครอะ ยังไม่รู้นะให้เวลาโอ้สองนาที โอ้โอ้รู้ละ โยโย่ โยโย่เหรอ มันเป็นคนทำ มันมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยตัวเล็กลงเลย damage ไม่มีเลยเมื่อกี้ ตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีตีเออ มาเด้ ตัวเล็กจะรู้แล้วไหมเก่งนุ้ย เรากลับมาได้ทุกสัญญาทุกสถานที่ มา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  ใช่ใช่ใช่เฮ้ยมีกล่องด้วยกล่องเหรอ เออตีกูไม่ได้ข้าวโอ้เลือดมันเหลือเท่าไหร่ได้เยอะที่ไหน เพื่อนเยอะเท่าไหร่วะจุดด่างดำมาก เจ้าเจ้าจ้วงจ้วงเออตาย นี่ดาบด้วยหนึ่งดาบตัดอำเภอ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มีดของโยโย่ ไม่รู้อ่ะเออเก็บไว้ อันนี้มาแทนอะไรนี่ เยี่ยม มาเอาดาบมา เฮ้ยเพ่ง เฮ้ย เจอพวกนี้เหรอเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย คายได้ขี้คืออะไร ได้สปินหลายอัน อย่างนี้ก็ง่ายทุกคน เออเว้ยง่ายนะ เออตัวนี้ค่าง่ายค่าง่ายหกสวิตเลย โอ้เอาอุ้ย ล้อเล่นหรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรมาเพื่ออะไร โอ้วางไม่ได้ด้วย อ่ะเอ้ยนี่นี่ อะไรอ่ะ การ์ตูนอะไรอ่ะ เป็นโมเดล Cartoon Cat อ่ะ ไอ้วนนะดูแล้วไม่เจออะไรเลยตอนนี้ เฮ้ย นี่ Cartoon Cat ตีไหมเฮ้ยเขาไม่ตีเราด้วย โอ้โหแม่งโคตรโหดเลย สู้ไม่ไหว เถื่อนขนาดนั้นเชียว โอ้โหไม่เก่งเกิน หัวหายไปเยอะมากหอกอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ว่าผมเป็นหอก ทางตัน Cartoon Cat อยู่นี่เหรอ เนี่ยธนูเจอละ เฮ้ยไอ้ประตูไปไม่ได้ไม่มีรีเวอร์ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ จิ๊บยิงลบลบหนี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  ผมมันยิงเลเซอร์ รู้สึกว่าจะยิงเป็นระยะระยะด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บหนีโอ้โหเลเซอร์มันเร็วมาก ต้องมีไหวพริบสูงอ่ะรู้เลยเหรอ ไหวพริบสูงนะเนี่ย บริษัทสิบสองอัน มีได้ไง ปึ๊บโอ้โห เก่งเกิน เก่งมากเอ้ยโดดขึ้นได้เฉยเมื่อกี้ มามามายิงดีกว่า แฟลป โอ้โหนึกว่าไม่ยิง ก็บ้าแล้ว ก็ต้องยิงอยู่แล้วนี่เออเว้ย Cartoon Cat ก็ต้องฆ่าอยู่แล้วนี่ เฮ้ยอย่าขึ้นได้ โอ้มีดมีดน้องนึกว่ามีดหาย นี่ไงขึ้นได้ละเออเราขี้โกงได้ แต่สิ่งที่มันหายตอนนี้คือธนู ปึ๊บหนีหนีโอ้มันโดนอยู่ ตกแรงก็ยังคงยิงโดนอยู่ดีนั่นเกิน มันเลเฟียมแล้วนะ ดูดิ หาไม่เจอเลยของเลยนะ สับสน อยู่แถวการ์ตูนแคทอะนี่ของนี่ โอ้ยธนูหายเลยทุกคน หรือมันอยู่กับการ์ตูนแคทวะ ไม่มีอ่ะ ธนูหายไปไหนวะ ธนูหาย เอิญเอ้า มันก็มาได้นะ เอ้าทำไมอ่ะ ไปไม่ได้ ข้อหนึ่งนะทุกคนโอเคแล้วเมื่อกี้มันคือมันวาร์ปไม่ได้รู้เป็นไม่รู้มันเป็น อุ้ยตัวนี้เจอหนอนสะพานเอออย่าตายอย่าตายขอเช็คไว้ก่อนขอเช็คเออเรียบร้อย เออธนูมังกรมาไงวะ สู้อยู่ดีเฉยเลย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่นี่หนีเหรอเฮ้ยมันหนีด้วย อะไรเบียนเดียวทำไมธนูลูกธนูเบียนเดียว วัด วัดลูกธนูเบียนเดียวงงงงงงอะดิ ไม่ฆ่าง่ายนะศูนย์เจ็ด ฆ่าง่ายจังวะ อะไรวะ ไปเลย อะไรอะ พร้อมหรือยังที่จะต่อสู้กับ เว็บคาเคนถ้าพร้อมแล้วไปเลยโชคดี นั่นนะ เฮ้หรือมันอยู่ในนั้นน่าจะเป็นโมเดลนะ เย้ยแต่เอ้ยอะไรอะเด้งออกเนี่ย ขึ้นไป เอาก็ไม่ได้อยู่ในนี้ว่ะ มันขึ้นยากจังวะ โอ้กลับไปอยู่เติมต้นแบบ มามามาเอาใหม่หนึ่งสองสาม ทำไมมันโดดวะคราวนี้โอ้ มันเหมือนมันไม่ไปอ่ะ อืม มาแล้วมาอุดแป๊บ ยี่ตัวเลย ได้แล้ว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 ไอ้ อึ๊บอืมมามาเอาใหม่เอาใหม่ วี มันเด้งอ่ะขึ้นไงอ่ะขึ้นดิขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นพลีดขึ้น สรุปคือชาตินี้จะให้ขึ้นไหมเนี่ย ไม่น่าจะให้ขึ้นนะดูจากทรง ดินนี่แข็งนี่มันดินเหลืออะไรวะแข็งมาก บล็อกเดียวก่อนนะวะ เออเลยทีในสุด checkpoint ทุกคน มาปุ๊บ ไม่ได้ตายเพราะมันนะ ตายเพราะตกตึกไหน อู้ อู้ เฮ้ย เฮ้ย เยอะเกิน นั่นอะไรอ่ะ ปีศาจจังเดากัน ปีศาจจังเดากันไม่ มันคือเว็บค่ะ ต่อสู้อะไรคุณแพ้การต่อสู้เว็บคากับเว็บคาเคนแล้ว เว็บคาเคนเดี๋ยวดึงนะเดี๋ยวมาแล้วก่อน ตามตอนที่สองทุกคน แปลงร่างเอือ ตึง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 